นานาไรบีนาเผยทะเลาะเวจนเกือบเลิกขั้นเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน นานาไรบีนาแชร์เรื่องราวชีวิตครอบครัวกว่าจะมีวันนี้เคยผ่านเรื่องหนักที่สุดจนเกือบไม่ได้ไปต่อขั้นเก็บกระเป๋าออกจากบ้านแต่สามีเวไทเทเนียมก็ไม่ตามง้อ โดยนานาไรบีนาเปิดใจในรายการ วูดี้ เอฟ เอ็ม ว่าเคยคิดนะว่าอยากจะแชร์เรื่องนี้ในวันที่พร้อมเพราะว่ามันต้องมีเหตุผลในการแชร์ต้องเป็นประโยชน์กับหลายๆคนซึ่งเอาจริงๆก็ยังไม่ได้บอกเวนะแต่ก็คิดว่ามันไม่ได้ไปทำให้เจ็บอะไรกับใครนอกจากเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำคือเราก็เคยเจอจุดที่ไปต่อไม่ได้ตอนนั้นนานาก็เก็บของออกจากบ้านเลย โมเมนต์นั้นคือรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพราะว่าต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างถึงจะทำให้เขารู้สึกว่ามันโกรธจริงแล้วเขาก็ไม่ตามหัวเราะเพราะเขารู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็กลับเพราะเขารู้ว่านานารักลูกมากแล้วเขารู้ว่าสุดท้ายวันที่นานาจะไปมันต้องมานั่งคุยกันต้องไม่ใช่แบบนี้แต่เราด้วยความที่บางทีรู้สึกว่าโมเมนต์ณช่วงเวลานั้นต้องไปก่อนต้องออกไปไหนสักที่ให้เขารู้ว่าฉันโกรธมากเลยเก็บของถามว่าไปกี่วันคืนเดียวหัวเราะไม่ว่าวันนั้นเขาจะผิดขนาดไหนในสุดท้ายเขาก็คือคนที่ปลอบให้เรารู้สึกดีที่สุดทั้งที่เขาก็คือคนที่ทำให้เราเสียใจที่สุดเขาก็เลยบอกว่าคุณกลับมาคุยกันวันนั้นคือจำได้ว่าน่าจะเป็นวันวาเลนไทน์ที่หยิบของออกไปแล้วเขาก็ไปเที่ยวด้วยไม่ได้สนใจเพราะว่าถ้าคุณเลือกทางนี้มันไม่ใช่เขาก็จะแข็งถามว่าทุกวันนี้ยังมีเรื่องแบบนี้ฝังอยู่ไหมมันก็ขึ้นมาบ้างเคยทะเลาะกันรุนแรงแต่ไม่ใช่รุนแรงแบบทำร้ายกันนะแต่รุนแรงแบบเถียงกันหนัก อุ๊งอิ๊งควงมดดำตัวแม่ตัวมัมขึ้นขบวนรถแห่ม้ายูนิคอร์น Bangkok Pride สองพันยี่สิบสี่ อุ๊งอิ๊งควงมดดำตัวแม่ตัวมัมขึ้นขบวนรถแห่ม้ายูนิคอร์น Bangkok Pride สองพันยี่สิบสี่ สนับสนุนความเท่าเทียมเทศกาลแห่งสีสันบางกอกไพรด์เฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ อี Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด Celebration of Love โดยนฤมิตไพรจับมือกรุงเทพมหานครกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมพันธมิตรภาคประชาสังคมและภาคเอกชนองค์กรสิทธิเพศหลากหลายกว่า สามสิบ องค์กร เพื่อสร้างการยอมรับความหลากหลายทางเพศและพื้นที่สร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมสำหรับชุมชนเลคีอันและนับถอยหลังสู่การใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียม อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ควงมดดำคชาภาตันเจริญที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการพรบสมรสเท่าเทียมขึ้นขบวนรถแห่ม้ายูนิคอร์น Bangkok Pride สองพันยี่สิบสี่ ครั้งแรกเพื่อตอกย้ำจุดยืนสนับสนุนความเท่าเทียมสู่สังคมไทย อุ๊งอิ๊งแพทองธารได้เผยว่าการมาร่วมงานในวันนี้และรวมถึงการที่ส่วนร่วมกับการออกร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมในฐานะที่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มตัวเราชัดเจนมาตลอดการที่คนเรารักกันกฎหมายก็ควรจะยอมรับซึ่งคนเราควรจะมีสิทธิ์ทำให้ความรักเหล่านั้นเป็นจริงพรรคเพื่อไทยเคยพยายามผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมมาแล้วตั้งแต่ในสมัยพรรคไทยรักไทยจนมาสำเร็จในรัฐบาลของนายกเศรษฐาทวีสินเราตั้งใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนไทยจะได้ใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมในเร็วๆนี้